แมงทับภู ชาแนล นะฮะตอนนี้ เอฟ ซี มาแต่เช้าเลยนะครับ
ยาย
อ่าแต่เช้าเนอะเนาะ
มามาที่ล่ะ ลงมาลงมา
เต็มรถตู้เลยนะฮะมาแต่เช้าเช้านะ เอฟ ซีนะ
นะพ่อก็อยู่ป้าคำใสอยู่ค่ะ ป้าคำใสกกอกอยู่ค่ะ
ตาชาญอยู่
โอเคขอบคุณค่ะ
ตาช
ขอบคุณนะ
โอ
ขายยังมาซื้อเสื้อผ้าซอยแน่ร้านป้าคำใสขายถูก
้นะ <laughs> นี่นะฮะป้าคำใสกับยายสมรก็กำลังเจรจานะฮะพูดคุยนะ เอฟ ซี นะ อ่าก็เชิญชวนใน เอฟ ซี ลงมานะเพื่อที่นะ
ด้วยนะคะวันพระ
อืม
เขาไม่ลง ถึงก็จะเปิดประตูให้ก็ลง
<laughs>
แม่ค้าอย่าขาย
นะ อยากขาย
แม่ค้าอย่าขายกางเกงอย่าขายเสื้อ
อยากขายอยากขาย
อยากขายเสื้ออยากขายเสื้อเสื้อผ้าขาวม้ากระโปรงแล้วก็มีผ้าถุงผืนละสามร้อยนะคะผ้าคามแบบพิมพ์ลายนะคะ
เออ อืม อืม
ผ้าฝ้ายแท้ผ้านุ่มๆนะคะผ้าขาวม้า
อืม
ต่อให้เรามันเป็นคนสาธารณะแต่ว่า
หลักโคนค่ะ
ว่าผ่านไปแล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
นะคะ
<laughs> อุตส่าห์อ่าไปแล้วนะ เอฟ ซี นะอ่า
จะไปเที่ยว
ข้าวเต็มรถตู้นะคะ
แน่
กับข้าว
หนูหนูไม่ได้ผิดเงินนะแต่บางทีอะไรที่เราไม่ชอบคือมันไม่ชอบไปแล้วอ่ะ มัน
มันไม่ชอบไปแล้วลูก
มันคือแบบ
แต่เขามาถ่ายเราแล้ว
มันไม่ชอบ
อ่ะเดี๋ยวพี่เสือไปเอาแบตสำรองแป๊บหนึ่งนะทุกคนแบตหมดนะฮะ
อะไรที่มันไม่ชอบอะไรที่มันไม่ใช่ฝืนไปมันก็แค่นั้น
ครับผม
แป๊บหนึ่งนะครับเราแบตสำรองก่อนแบตหมด
อืม
อย่ามองหน้าแม่
ไม่ใช่
บอกคอยมอง
ยายเขาเดินเขานั่งเหยียดขาให้แต่ว่ายายเดินแบบให้
ยายสมอนไม่มีคู่แข่งถ่ายเลย
เออยาย
ไม่มีคู่แข่งเดินแบบเลยเมื่อกี้อะน่าจะลงจากรถเนาะ
เนาะ เขาไม่ยอมลงเลยสิถ้าเขาลง
อ้าวก็เขาชู้สมอนไม่ได้สวย
ตอนเที่ยงไม่ได้ โอ้ก็ใช่ใช่เนาะเขาหุ่นไม่ดีเนาะ
เออ หุ่นสมอนอย่างนี้จะลงมามันก็โอ้โห
เขาก็อายแหละเนาะ
ไม่ได้
เออใช่ใช่ใช่
แข่งไม่ได้หรอก
เขาเขาเลยไม่กล้าลงเนาะ แต่ปากเขาแดงมากเลยนะ
แต่ว่าพระเอกของเราคือตัวนี้เหรอ
จ้าไปฉี่ใส่
ใช่
โอ้ขอจับมือหน่อยเฮ้ย
เลย
เร็วเอามือ
<laughs> สุดยอดเลยอะ
มา เฮ้ย ไม่ให้จับ
ฉี่
ไปดูในกล้องยายได้เลยมันไปฉี่ใส่
ฉี่ใส่เลยนะคะ ฉี่ใส่เลยนะคะ
ไปดูกล้องข่อยเลยเพราะกล้องข่อยจับไว้ตลอด
เป็นเรียกเป็น
โอ้แสดงว่าเปรี้ยวจำได้นะเนี่ย
เวลา จำได้
เออ
ตอนแรกคิดว่าเขาจะลง
อืม ก็เป็นเรื่องฮือฮานะ เอฟ ซี
อ่า
เนาะอะไรมาเนาะ
ฮะ
<laughs>
อะตัวอะไรมานะ
ไม่รู้ อะไรมา
มาก็มาเหอะ เราไม่เห็นค่าเขาสักอย่าง
ฮะ
อันนี้มันไม่เห็นค่ามันเลยไปฉี่ใส่
ไม่เห็นค่าไม่พอหมายังไปฉี่ใส่อีก
เออหมาไป
เออ
โอ้โหยิ่ง
ฉี่ หมาก็เป็นใจเนาะไปฉี่ใส่เลย
ไอ้เปี้ยไปก่อวีรกรรมอะไรไว้บอกมา
ถ้าถ้าหลังขี้เลยนะลูก
ทางหลังขี้เลยบอกให้ขี้เลย
บอกมาสิไปก่อวีรกรรมอะไรมานมเปรี้ยว
ข้างหลังขี้เลยนะ
มามามา
เออ
ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะ
ต่อยบอกเลยบอกเลยมาต่อย
เราก็คิดว่า
อืม
เออ
โอ้เครียด โอ้ดูหน้าเครียดมากเลยอู้
ฉีดใช่แล้ว นะ
เฮ้ยระวังโดนนะเว้ย
อา
ตอน
<chuckles>
ขี่
นี้แบบเมื่อกี้นะคะ ก็มี
ระวังโดนเขาหิ้วไปทาเร่นะเว้ย
อ๋อใส่
เฮ้ยมันจะกัดมันรำคาญ
อืม
อ่าตอนแรกเขามาถ่ายลูกอยู่นะเดี๋ยวเผลอๆเขาไลฟ์สดอยู่เขาอาจเข้าไปดูในไลฟ์สดเขาก็ได้นะเขา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
ก็ไลฟ์สดอยู่ ไม่รู้ว่าเขาไลฟ์หรือว่าเขาถ่ายคลิป ถ้าเขาไลฟ์อยู่ก็น่าจะเห็น
อืม
น่าจะเข้าไปดู เพราะว่าเขาไปจอด
แล้วไปดูทำไม
อ่า
ไม่ให้
ไม่
ก็ไม่รู้
รู้
อยากดูเนาะ
ว่าเขา
เนาะ
ไม่อยากดูเนาะ
ดูตูดไอ้นี่ดีกว่า
ไม่ต้องให้ค่าเลย เออ
เออถ่ายหมายังน่าดูกว่าอีก
ใช่ นี่ถ่ายเจ๊เปรี้ยวอะ
ชอบ
คนดูเป็นแสน
อืม
เนาะน่ารัก
อืม
อืม
ด้วยนะ
เฮ้ยเปรี้ยวโอ้ยอย่าถ่ายคนไร้คนอายก็ไม่อยากเป็นดารา
เอ๊ย <chuckles>
เออรับแล้วรับแล้ว
เซ็งเป็ดเซ็งไก่เซ็งห่าน เฮ้ยอยากกินต้มอึ่งเด้เครียด
อ้าววันนั้นทำไมไม่ไปจับล่ะ
อยากอยากกินต้มอึ่งบ่
ฮะ
เขาไปจับได้เยอะแยะ
เออเห็นบอกว่ามีคนหายไปที่บอกไปก้านกบก้านเขียดก้านอึ่งนะ
เออ
ผู้ใดหาย
เจอยัง
เอาเขาประกาศอยู่เมื่อวานนี่ดิ
เขาหายก็แล้ว
อืม
นะ
มาแล้วสองคนบอกเหลืออีกกี่คนไม่รู้
อะไรของเจ้าเนี่ยคอยฟังเขาประกาศมาว่า
ทั้งหมดกี่คน
เจอหนึ่งคน
อา
กลับมาหนึ่งคนเลยอีกสองคนยังหาไม่เจอ
อ๋อทั้งหมด
เออ
สี่คน
นี่จะไปฟังข่าวมาจากไหนเนี่ย
ค่อยก็ได้ยิน
ไม่รู้
อ๋อ
แว่วๆ
ว่าแวว
น่า
เออเจ้าต้อง
คิดว่ามาสองคนเคยคิดว่า
กองข่าวต้องกรอง
เขามากันสามคนไปก้านอึ่ง
อา ไปก้านอึ่ง
บ้านนี้บอกหรือบ้านอื่น
วัน บ้านอ่าแถวแถวอ่าชาวบ้านแถวแถวเตางอย
ต้อง
อืม
ชื่อบ้านอะไรนะ
บ้านบึงสา
เออบ้านบึงสา
บ้านบึงสาค่อยรู้
บ้านบึงสา
บึงสาจันเพนเตาง้อยเขาเคยเออ
บึงสาบึงสา
บึงสา
บ้านบึงสามีคนเข้าไปหาสามคน
เต่างอย อา
เข้ามาหาอึ่งวันที่ฝนตกเมื่อวานก่อนน่ะ
อืม
เออ
ฝนตกแล้วเขาก็เลยมาก้านอึ่งแถวนี้
อืม
อืม
แถวแถวข้างหลังนี่แหละแถวหลังสวนยางเรานี่แหละ
อืม
อืม
เออแล้วทีนี้ก็เลยมากันสามคนแล้วอีกคนนึงกลับบ้าน
อืม
อีกสองคนยังไม่กลับไปด้วยกันสามคนแยกกันไป
อืม อือฮึอือฮึ
อืม
เออหายไปสองเหลือหนึ่ง
อืม อืม
นะหนึ่งคนเพื่อนตายสองคนหัวหาย
อืม
สามคน
สามคนสบาย
หายทั้งสอง
หาทั้ง สองเลย
เออเหลือหนึ่ง
เออเหลือหนึ่ง
อา
ทีนี้เราก็เลยเออ เราคงไม่ได้ไปช่วยตามหาเพราะว่าเราไม่ใช่คนในพื้นที่เราไม่
อืม
อ๋ออืม
ชำนาญ นะก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่
ชาวบ้าน
เจ้าหน้าที่ไป
เขาไป
อืมเจ้าหน้าที่
ชาวบ้าน
เพราะว่าเราไปแล้วมันหลายเรื่อง ไม่ต้องไปใ
อา
ไม่ต้องไปประวัติซ้ำรอย
ห้เหนื่อย เออ
ขึ้นไปอีก เดี๋ยวไปตามหาเขาอีก ก็หลงไปอีก
เราได้ตามหาแมงกะพรูอีก
แล้วก็หายไปอีก เออ
อ่าทำแมงกะพรูขึ้น
อืม
<chuckles>
แมงกะพรุน
เฮ้ยหลับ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 เฮ้ย
หลับแล้ว
ฟังจนหลับเลยค่ะนี่ฟังจนหลับ
ฟังจนหลับเลย
อืม
เราก็มากินปิ้งปลาดุกเด้อแม่ซื้อปลาดุกปิ้ง
โอ
มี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 เนื้อด้วยนะ
้ปิ้งปลาดุก มีเนื้อด้วย
จะมีเนื้อด้วยนะคะ
อา
เดี๋ยว
นั่นนะ แจ๋ว
แบบนี้ อ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเราสำหรับวันนี้นะ
นั่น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 
หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดความเห็นยังไงก็มีเสนอคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เลย
ตอนนี้ อีพีสามรู้สึกจะหมดไปเลยนะฮะไม่เหลือ
อ่า
นะครับผมสวัสดีครับ
อ่า
ค่ะ
ไปแล้วไปแล้วได้คลิปแล้วก็ไปแล้ว
ค่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้คลิปหนึ่งคลิปแล้วนะคะไปแล้ว
โอ้ไปแล้วไปก่อนเพื่อนแล้วเอาได้ได้ได้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแป๊บเดียว
ไปแล้ว เอาโค้งแล้วไปแล้วเปล่า
ไปแล้ว
ได้หนึ่งคลิปแล้วไปแล้ว
นะก็เป็นประมาณนี้นะ เอฟ ซี เนาะก็นั่นแหละครับ
นี่แหละ คนก็หายไปสองคนเนาะ
ไม่ได้นะที่ไม่ได้ไม่สามารถให้เห็นบรรยากาศ
ที่ไปหาอื่น
เขาไปก้านอื่นก็คน
ไปบ้าน
อืม
หายนะคะก้าน
อื่นนะคะ
เมื่อกี้นักท่องเที่ยวก็มานะฮะเตรียมรถตู้เลยนะ
อื่นก็ ไปสามมาหนึ่งนะคะ
เอฟ ซี
เพราะว่าคนหาย
ตอนนี้
อืม
สงสัยนะผมก็จะได้ดังไฟแน่นอนนะใช่ไหมพี่เสือ
เราก็อยู่มอมแม่เนาะตอนนี้นะคะ
อ่า
นี่นะคะ
นี่นะครับ ใช่ไหมพี่เสือ ตอนนี้ผมต้องดังใช่ไหม
ดังเป็นคนดังรีบดังเร็วเร็วเร็วจะได้รีบกิน
อ๋อมันต้องดัง <laughs> แป๊บหนึ่งแปดนาทีก่อน
ดัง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 
ดังดังนะฮะ
ดังอย่างเดียว
ดังอย่างเดียวเลย
เป็นคนดังเราก็
เพราะว่าเป็น
อ่า
ต้องดังไป
คนดังแล้วต้องดังอย่างเดียว
ดังอย่างเดียวเลยเออ
ใช่
แอดมอมแมมมาแล้ว
สำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เออ ป้าคำใสเงียบเลยนะ <laughs> มันมาเงียบเลย
เงียบค่ะ
นี้
<laughs>
ไปไปดูทำไมมัน เสียสายตาแม่ก็
เออ
เหยียดขาสบายสบายนั่งสบายนั่งกินลมสบายสบายนะ
อืม อ่า
ขอบคุณคุณสิทธิศักดิ์นะฮะ
<laughs> นี่นะฮะ
มัน เราก็อยู่บ้านเราเนาะเราไม่ได้ไปหาเรื่องใคร
อ่าฮะ ใช่
ก็สบายแหละลูกเรามาทำกับข้าวอยู่ตรงนี้
อืม อืม
ก็นั่งรอกินเสือก็ทำปลาดุกอยู่เนาะเสือ
อืม ใช่
ปะปะปะเป็นคนดังเป็นคนดัง
ผมเดินมาพอดี โอ้
โอ้
เป็นคนดัง
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปฝากกดติดตาม
<laughs>
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ อ่า
โอ้เลย